กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้ก่อนที่จะมาคุยข่าวกันนะคะ มาที่ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ จาก ที พี ไอ นะคะ ที่วันนี้อยากจะมานำเสนอกัน เพราะว่าคุณสนธิใช้เอง แล้วก็ใช้ดีก็เลยบอกต่อว่าดีจริงๆนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์จาก ที พี ไอ ค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าผ่านการ เอ่อ วิจัยทดลองนะคะ ทำให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง จุลธาตุ พร้อมจุล- จุลินทรีย์ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆนะคะ ที่จำเป็นที่ส- ที่สำคัญก็คือ เอ่อ สามารถที่จะย่อยสลายได้ ไม่เป็นสารพิษตกค้างนะคะ แล้วก็คุณสนธิเนี่ยได้นำมาใช้เพื่อที่จะการันตีคุณภาพว่าดีจริง ก็คือนำมาปลูกต้นไม้ที่บ้านพระอาทิตย์ แล้วก็ยังให้คนงานเนี่ยไปใส่ต้นไม้ที่ไร่ที่เชียงรายด้วยนะคะ ก็มีทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ ปุ๋ยเขียวปรับดินขนาด หนึ่ง ลิตร ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ปุ๋ยม่วงบำรุงใบค่ะ แล้วก็บำรุงผลด้วยนะคะ หนึ่ง ลิตร ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท น้ำส้มควันไม้พรีเมียมโกค่ะ หนึ่ง ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอท sunherb แล้วก็ในเว็บไซต์ เอ่อ sunherb th dot com แล้วก็ ไลน์ Shopping ต่างๆนะคะ ก็ลองเข้าไปคลิกดูค่ะ ก็จะมีค่าจัดส่งตามเงื่อนไขด้วยนะคะ ก็มานำเสนอเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ที พี ไอ ที่สมุนไพรบ้านพระอาทิตย์เรานำมาจัดจำหน่ายด้วย
ราคาไม่แพงแล้วก็สามารถผสมได้นะครับในน้ำปริมาณมหาศาลนะครับ
ค่ะ
ทำให้ต้นทุน
เดี๋ยวนี้คนไทยนะ
ถูกลง
คนไทยปลูกต้นไม้รอบบ้านนี่เยอะ
ครับ
อืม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 
เพราะอะไรไหม อากาศเสียก็ช่วยได้นิดหน่อยอะต้นไม้
ใช่ ใช่ใช่เพราะกทมเขาตัดเหี้ยนเลย เราก็เลยต้องปลูกในบ้านปลูกในบ้านเราแทน
เราก็ปลูกแทนเนี่ยบ้านผมเต็มหมด
ผมเคยปลูกไว้ที่เชียงใหม่ตอนนั้นแล้วก็ดูอุณหภูมิเมื่อเข้าไปบ้านเนี่ยมันจะลดลงประมาณสององศาจากข้างนอก
อืมค่ะค่ะ
จริงๆช่วยได้เยอะแล้วก็กันฝุ่นได้
ค่ะ
นะตอนก่อนที่อยู่กลางเมืองเลยนะตอนนี้อยู่เชียงใหม่
บ้านผมนี่นะเมื่อก่อนมีสนาม เดี๋ยวนี้มีต้นไม้หมดแล้ว
อืม อืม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 
อ่า อาจจะลำบากหน่อยตรงที่ใบมันร่วงต้องเก็บต้องกวาดดูแลมันหน่อย
ต้นมะม่วงนี้ เต็ม
ค่ะ
อ๋อก็เอาไปทำปุ๋ยอะ
เออ
ครับ
กวาดไปถมที่ลุ่ม
คือคุณนุกเรื่อง ที พี ไอ นี่นะผมนี่ดีใจมาก เพราะอะไรคุณสนธิได้นำปุ๋ยไปใช้ จริงๆแล้วเนี่ยคุณสนธิแกใช้คำพูดดีมากนะ ว่าคุณประชัยเป็นจีเนียสคนหนึ่งเป็นนักคิดคนหนึ่งที่เก่ง อันนี้ผมต้องยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆพลเอกชาติชายนี่จะปรึกษากับคุณประชัยตลอดเลยผมนัดนัดเจอกันตลอด แล้วคุณคุณประชัยนี่จะมีสินค้าที่คนนึกไม่ถึง อย่างเรื่องปูนเนี่ยนะแกเป็นคนคิดคนแรกนะเอาสีผสมไปในปูนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปูนมันก็เลยเป็นสีไม่ต้องไปทาสีอีกที คุณประชัยแกคิดเรื่องพวกนี้ตลอดเรื่องวิทยาศาสตร์แกเรียนมาโดยตรง
ค่ะ
เพราะงั้นต้องบอกเลยว่าผมดีใจที่คุณสนธิเอาปุ๋ยไปใช้ เพราะปุ๋ยคุณประชัยแกจริงๆแกเอาไปให้วัดสวนแก้วพระพยอมอ่ะ มะม่วงออกเต็มหมดจนกินไม่ไหวแกประกาศให้คนมาเอาไปกินกันเลยเยอะมาก คุณคุณประชัยแกชอบช่วย ทางศาสนาตลอดเวลาเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ อะ มาที่ เอ่อ การจัดรายการครั้งแรกของนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ เอ่อ เขาจะออกอากาศทุกๆต้นเดือนค่ะ
อ่า
เดือนละหนึ่งครั้งทางช่อง เอ็น บี ที ค่ะ โดยชื่อรายการ
ผมว่าเที่ยวนี้นะประหยัดไฟเนี่ย
<laughs> ประหยัดไฟช่วงเช้านะ ช่วง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เช้าเออ ๆ ๆ ชื่อรายการของเขา โอกาสไทยกับนายกแพทองธาร โอ้โฮ
โอ้โห
สิ้นหวังมากเลยอะ โอกาสไทย
โอกาสไทยเหรอ
ค่ะ โอกาสไทยกับนายกแพทองธารค่ะ ทางช่องเอ็นบีที
ใครตั้งชื่อให้
เออ แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันแรกเลย เขาจะออกอากาศทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือน เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะสื่อสารการทำงาน แล้วก็ความคืบหน้าในการดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาลกับประชาชนนะคะ เธอก็ เอิ่ม พูดถึง อันนี้คือแบบ เห็นไหม มี iPad มี iPad มี iPad
นะ iPad ติดไม่ได้ไม่มีไม่ได้เลยพูดไม่เป็น
ก็พูดคนเดียวใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ก็พูดคนเดียวค่ะ ก็พูดถึงนโยบายแบบ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ พูดถึงเรื่องการเปิดจองโครงการบ้านเพื่อคนไทย พูดถึงการประชุม เอ่อ World Economic Forum ที่เธอเพิ่งจะกลับมา โครงการ Digital Wallet อะไรอย่างนี้
ได้อะไรมามั่ง ได้อะไรมามั่ง
ได้อะไรมาบ้างเหรอคะ
อืม
เอ่อ ก็ได้ไปประชุมค่ะ แล้วก็ได้ไป
โอ้
<laughs> ได้ไปโชว์
ได้ไปเจอคนนั้นคนนี้
ได้ไปโชว์เสื้อผ้า
ไม่รู้จำได้เปล่าว่าคนไหนเป็นประธานาธิบดีคนไหนเป็นนายกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เรียกถูกเรียกผิด
แล้วก็เธอก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าได้กำชับทุกกระทรวงให้ดำเนินการแล้ว แล้วก็คุย คุยโวเลย ได้โอกาสคุยโวเลยว่า เนี่ย การออกมาตรการใช้รถไฟฟ้า รถเมล์ฟรีเนี่ย ทำให้ลด
แก้ฝุ่นได้
ลดฝุ่นได้ ใช่ทำให้ลดฝุ่นได้
โอ้โหปัญหาปัญญายอดเยี่ยมจริงๆ
เพราะเขาบอกว่า
พอกันเลยรัฐมนตรีกับนายก
จุดความร้อนซึ่งเป็นปัญหาของฝุ่นของประเทศไทยเนี่ยพบว่าลดลงนะ ในช่วงที่ให้ใช้รถไฟฟ้าฟรี รถเมล์ฟรีเนี่ยค่ะ เขาว่าอย่างนั้น แล้วก็พูดถึงเรื่องของการปราบอาชญากรรมอิเล็กทรอนิกส์ มิจฉาชีพออนไลน์ด้วย เธอบอกว่า ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ครม.เราได้ผ่านร่างพรก.ปราบอาชญากรรมเทคโนโลยีแล้วนะคะ ซึ่งในประเทศอาเซียนเนี่ยเราเห็นความสำคัญค่ะ เราจะมีสิทธิ์ในการไปจับคนที่ตั้งเสาสัญญาณในเขตแดน เพื่อดึงสัญญาณมือถือคนไทย เพื่อเอาเบอร์เหล่านั้น เอ่อ ไป แล้วก็มีการจัดทำบัญชีม้า บัญชีเบอร์ไทยที่เอาไปใช้ในต่างประเทศนะคะ ก็ออกเป็นพรก.แล้วเดี๋ยวจะหาว่านิ่งเฉย ไม่ ไม่แก้ไขปัญหาอะไรอย่างนี้
คือคือเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ได้พูดสักกี่อาทิตย์
เอ่อ เขาจะพูดเดือนละครั้งอาจารย์
ก็น่าได้สักกี่ครั้ง
เอ
<laughs> ทำไมอะ
อทายกันสิ
พูดคนเดียวดีจะตาย
ไม่ใช่ คือเวลามันไม่เหลือแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อืม
จะเหลือ จะอยู่อีกนานเท่าไหร่อย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อ
ใช่
เออ ๆ เพราะเผลอแป๊บเดียวก็เมษาพฤษภาแล้วอะนะอาจารย์
ก็ใช่ดี
พ่อจะกลับมารับหรือเปล่าสำคัญตรงนี้เหมือนกัน
เออๆค่ะ
มาหรือไม่มาไม่รู้แต่ว่าจะตามไปหรือเปล่า
อันนั้นอันนั้นมีโอกาสเยอะโอกาสสูง
อืม ๆทีนี้
พูด เรื่องลาแล้วก็
เมื่อคืนนี่ผมคุยกับนักกฎหมายท่านหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าคุณทักษิณไปแล้วไม่กลับเนี่ยคดีจะยุติไหมก็บอกไม่เดินต่อไป
เหรอคะ อ๋อ ๆ ถ้าเขาไม่กลับ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออก็เดินต่อไป
อืม ๆทีนี้
บอกว่าแล้วแล้วถ้าถ้าเดินต่อไปเนี่ยนะรัฐบาลจะอยู่ต่อไปก็บอกนี่คือตัวปัญหา
ค่ะ ๆ
อยู่ไม่ได้หรอกถ้าพ่อไม่กลับ
ทีนี้ในการจัดรายการเมื่อวานเนี่ย เธอพูดถึงเรื่องที่ว่า เธอถูกบุลลีเรื่องหน้า เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมด้วยนะ เออ ว่า เอ่อ บอกว่านาย นานายกเนี่ยมีกำลังใจยังไง อะไรอย่างเงี้ย ในการทำงาน เธอก็บอกว่า
แล้วแล้วพูดถึงเอ่อตอนเดินกินไอศกรีมป่ะ
โอ้โฮ นั่นแหละ เขาหาว่า เขาก็มองว่าเนี่ยไปบุลลีเขา ไปจับผิดเขา อะไรอย่างงี้ไง เธอบอกว่า เอ่อ มีหัวใจค่ะ คือถ้าโดนต่อว่าหรืออะไรเนี่ยก็รู้สึกเสียใจค่ะ แต่ว่าจมไม่ได้ เพราะภารกิจเนี่ยเยอะมาก ๆ ค่ะ จริง ๆ แล้วพยายามมองหัวข้อไหนที่เขาว่า เช่น ประชาชนไม่พอใจการจัดการเรื่องนี้ อ่า เราก็จะเรียกรัฐมนตรีมาคุยกัน แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่แบบมาตำหนิในเรื่องที่ไม่จำเป็นนะคะ อย่างเช่น พวกเสื้อผ้าหน้าผม การแต่งตัวที่ถูกบุลลีมาตลอดเลย ดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะมันเป็นความภูมิใจของดิฉันค่ะ <chuckles> ไม่ใช่ค่ะ ก็บอกมันเป็นความภูมิใจของตัวดิฉันเนี่ยคือประชาชน
อืม
ประชาชนที่มีความสุขกับนโยบายของดิฉัน แล้วก็มันก็จะมาเติมเต็ม เพราะฉะนั้นฉันจะแต่งตัวแบบนี้ ยัง ฉันจะทำงานแบบนี้ให้กับประชาชน อันเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็น มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาไม่แคร์ เราก็เขาก็จะเป็นอย่างงี้ต่อไป
ถามถามหน่อยว่าประชาชนที่ไหนเชิญคุณมาถ้าไม่ใช่พ่อใช่ไหม
เออ
พ่อเนี่ยพ่อน่ะเป็นคนเอามาเนี่ยประชาชนที่ไหนเขาจะยอมรับคุณ
เออ ๆ
ทำประชามติไหมเราต้องการ
ค่ะ
เออ
นายกคนนี้
เอาหรือเปล่าล่ะพอไปถึงเนี้ยใครเขาเลือกคุณนี่คือระบบเลวร้ายความชั่วร้ายของระบบประชาธิปไตยไทยมันจึงได้คนแบบนี้มา
<chuckles> เออ ๆ อืม
ผมยืนยันว่าผมจะไปเป็นพยานให้อาจารย์เจตให้มันฟ้องมาอีกมาฟ้องด้วยก็ได้ผมจะไป
อาจารย์เจตนี่คือแบบมีคนไปร้อง ดี เอส ไอว่ายุยงปลุกปั่นทำลายความมั่นคงแล้วนะ
ถูกต้อง ถ้าประชาธิปไตยมันได้นายกรัฐมนตรีแบบนี้มามันถือว่าเป็นประชาธิปไตยชั่วแล้วคุณจะระบอบนี้เหรอคุณต้องการระบอบอย่างนี้เหรอ
ไปร้องดีเอสไอนะ
เอาง่ายๆนะ
เอ่อท่านผู้ชม <coughs> ท่านผู้ชม
ถ้าว่านายกเป็นบุคคลสาธารณะสื่อต่างๆนะรับจ้าปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชนมีสิทธิวิจารณ์ไป
ใช
บุคคลสาธาร่ณะ
ใช
แล้วถามว่าเอาผมถามว่าคนดีเหรอที่ไปเอาที่ธรณีสงฆ์
่
แล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วคนนี้เลยที่มันโกงข้อสอบมา มันได้
อืม
แซงคนอื่นก็ไปคนอื่นก็ต้องตกไป
อืม
มันคนดีเหรอถามที่เอาคุณช่วยตอบที่
อืม
เอ่อท่านผู้ชมครับผมคิดว่าความน่ารังเกียจมากๆของประชาธิปไตยแบบคุณทักษิณนี่ก็คือมันไม่รู้จักละอายมันไม่รู้จักมันหน้าด้านกันทั้งครอบครัวเลยหรือเปล่าเพราะอะไร คนที่เป็นนายกวันนี้เนี่ยนะผมไม่ได้ว่าเขาเป็นเด็กนะผมไม่ได้ดูถูกเด็ก แต่ผมจะบอกเลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยสมองมันเติมความรู้ไม่ได้เพราะมันไม่รู้ แล้วเติมความบริสุทธิ์ในการที่จะไม่ ทำเรื่องเสียหายกับบ้านเมืองก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรพ่อมันและแม่มันรวย มันตั้งพรรคการเมืองก็เพื่อเอาลูกมาเป็นนายก นี่ถ้าลูกคนนี้ ชื่ออุ๊งอิ๊งถ้าไม่ได้เป็นนายกมันก็อาจจะเอาไอ้โอ๊คมาก็ได้นี่ก็เป็นเรื่องที่มันภายในครอบครัวมันไม่ได้คิดถึงเรื่องบ้านเมืองเป็นหลักคิดอย่างเดียวเอาลูกขึ้นมาแล้วตัวเองจะทำอะไรได้ประโยชน์จากการเอาประเทศไทยมาเป็น เป็นผลประโยชน์นี่แหละครับประชาธิปไตยที่ไม่สมประกอบ น่าเกลียดมากที่ยังไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าที่เขาพูดเรื่อง เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก็หน้าของมึงกับเมื่อก่อนนะมันต่างกันแค่ไหนอ่ะ
<chuckles> ไม่แล้ว
ถ้ามึงไม่รวยมึงจะมีหน้าแบบนี้เลย
แล้วทักษิณไปบุลลี ทักษิณยังไปบุลลีสาวแอฟริกันอีกนะใช่ไหม
เออ เออหาว่าเขาดั้งแมปอะไรต่ออะไร
เออนี่แหละ
เออไปทำหน้าไปเสริมจมูกมา
เออ จนทูตอเมริไอแอฟริกันเขาออกมาประท้วงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่หันมาดูหน้าลูกตัวเองบ้างว่าเปลี่ยนจากเดิมแค่ไหนเออ
เออว่าก่อนหน้าเป็นยังไง ลองไปเอามาเปรียบเทียบสิ
ค่ะค่ะ
อ๋อไม่ใช่ ปกติแล้วคนนี่นะ มองสายตายาวมองเห็นคนอื่นมองมองไม่เห็นใกล้ๆหรอก
<chuckles> เออ ๆ ไม่มอง ไม่มองตัวเองไม่มองตัวเอง
เออสายตายาวสายตายาว
ค่ะ ๆ อา ก็อุ๊งอิ๊งนะคะ เมื่อเช้านี้โพสต์ โพสต์ภาพ โพสต์ภาพของนายอันวา อิบราฮิมนะคะ ที่จับมือ shake hand กับทักษิณ แล้วก็อีกภาพหนึ่งคือนั่งร่วมโต๊ะกับนายทักษิณนะคะ ในฐานะที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการของประธานอาเซียน โดยอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการแชร์อยู่ใน ไอ จี Story แล้วก็โพสต์ข้อความระบุว่า so proud of you daddy นี่ภูมิใจในตัวคุณพ่อมากเลยค่ะ
อืม
อะไรอย่างงี้
แล้วไปถามชาวมาเลเซียหรือเปล่า
โอ้โห ก็อันวาเนี่ยก็โดน โดนวิจารณ์
ไม่
โดยสื่อ
ถามคนไทยด้วยหรือเปล่าว่า happy ไหมกับที่เขาไปทำแบบนี้
ไม่ถามคนมาเลเซียเลยว่ามาเลเซียอยากได้อย่างนั้นหรือเปล่า
เออ เออ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมว่าอันวาจะเหนื่อยนะเที่ยวหน้าเนี่ย
เหนื่อยแต่เขาคุ้มอยู่เดี๋ยวรู้ว่าคุ้มเรื่องอะไรเขาไปคุยเรื่องอะไรลองดูสิ
เออ ค่ะ ค่ะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้เพราะว่าทักษิณเนี่ยขอออกไป สอง วันใช่ไหมสอง
อ่า
กับ สาม ใช่ไหมคะ เมื่อคืนช่วง สามทุ่มสี่สิบหก นาทีนะคะ ก็มีการประชุม ก็มีการโพสต์ภาพใน Facebook ของนายอันวา อิบราฮิมนะคะ บอกว่ามีการประชุม บ่ายนี้กับอดีตนายกไทยทักษิณชินวัตรนะคะ ที่เป็นประธานกลุ่มที่ปรึกษายังไม่เป็นทางการของประธานอาเซียน เราจะหารือเกี่ยวกับเรื่องสำคัญหลากหลายเรื่อง รวมถึงสถานการณ์ในพม่า และการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัล
ขนาดประเทศไทยยัง
นี่
นี่
ทำอะไรไม่ได้จะไปยุ่งอะไรพม่า
นี่นี่นี่แหละครับที่เขาได้รับแต่งตั้งอันนี้สำคัญ
เออ
ทักษิณเป็นคนที่ถือเงินบิตคอยอยู่ไม่เบาเลยนะครับจะบอกให้แต่มันมาเปลี่ยนเป็นเงินบาทไทยใช้ไม่ได้
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่โคกับมาเลนะมาอันวาก็จะได้ตรงนี้แหละครับผลประโยชน์ของอันวาก็คือจะใช้บิตคอยร่วมกัน
คือทักษิณน่ะไปประกาศประกาศนโยบายตอนไปหาเสียงคือจะทำ sandbox บิตคอยน์ที่ภูเก็ต เงินดิจิตอลที่ภูเก็ตจำได้ใช่ไหมให้แบบทดลองเป็น
ใช่ ใช่
sandbox ก่อนอะไรอย่างเงี้ยที่ภูเก็ตแล้ว
เอาเอาว่ามีเวลาได้ทำหรือเปล่างั้นเถอะ
ค่ะ <laughs> แล้วก็มีข่าวว่าเอ่อมีแบบนักธุรกิจเงินดิจิตอลไฟแรงคนหนึ่งเนี่ยที่เขาถือเงินเอาไว้เยอะมากเลยเดี๋ยวเขาเสนอว่าจะให้รัฐบาลกู้คือกู้เงินดิจิตอลอ่ะเพื่อที่จะเอาเงินส่วนนี้มาลงทุนคือเอาเงินที่จับต้องไม่ได้เนี่ยมาจะมาลงทุนจะมาใช้เพื่อในนโยบาย
อืม
เอาเอาลมมาลงเหมือนเถอะ
ของรัฐอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือแบบทอดสะพานเสนอให้ทักษิณแล้วตอนนี้ทักษิณก็มีความเคลื่อนไหวใช่
ก็เลยไปคุยกับมาเลว่าจะทำร่วมกันสกุลเงินดิจิตอลด้วยกัน
ว่า เออมันเป็นอะไรที่ต่อเนื่อง
แล้วแล้วชาวมาเลได้อะไร
อ่านะ
แล้วอาเซียนได้อะไร
อ๋อเหมือนกับชาวไทยจะได้อะไรเงินดิจิตอล
อืม
อืมอืม
ไอ้คนที่ถือเยอะมันก็ได้ไง
เออ
อืม
มันจะรวยมหาศาลเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ที่เปลี่ยนเงินนี้มันก็สามารถฟอกเงินได้
เออแล้วพรรคเพื่อไทยทั้งหลายนะทำงานเพื่อประเทศหรือทำงานเพื่อใคร
มันก็เอาเงินตรงนี้มาซื้อเสียงต่อไง
อืม
อืมอืม
ประเทศไทยสองหมื่นล้านมันก็ซื้อประเทศได้แล้ว
ผมนี่สงสารสสพรรคเพื่อไทยนะ
อ่า
ไอ้ที่คนดีๆอ่ะ แล้วก็ทนอยู่อ่ะ
เขาต้องอยู่ในคอกอ่ะเขาอยู่ในคอก
มีมีมีใช่ไหมคะมีใช่ไหมคะ
เออมีเหรอพี่ว่ามีเหรอคนดีๆ
ยังมีใช่ไหมคะ
มันคงจะมีบ้างนะคือคนความคนดีของผมนี่คือเลวน้อย
อืม
ในหมู่ใดคนไหนเลวน้อยก็เป็นคนดีในหมู่นั้น
<chuckles> ค่ะค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องที่น่าสัง สังเกตก็คืออันวานี่จะมีฐานเสียงเขาที่อยู่ภาคเหนือของมาเลเซียก็ติดต่อกับเราสุไหงโกลกอะไรทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องความมั่นคงในสามจังหวัดทักษิณแก้ไม่ได้ มันจะหนีข้ามไปนู้นมันมีอะไรแลกเปลี่ยนกันหรือเปล่าไปคุยเรื่องสามจังหวัดแต่ไม่พูดเลยนะเรื่องนี้ แต่เขาพูดเรื่องนี้เพราะว่าเขาจะโชว์ให้เห็นว่าเขาจะสร้างความมั่นคงให้กับตรงนี้ได้แต่อย่าลืมว่าจะเอาอะไรไปแลกกับอันวาไปแลกกับมาเลเซีย มันมีน้ำมันในทะเลอีกมหาศาลนะที่คาบเกี่ยวกันอยู่ระหว่างไทยกับมาเลเซียที่เรายังไม่ได้เปิดใหม่ ผลประโยชน์เรื่องพวกนี้ ช่วยบอกมาหน่อยว่าคุณใช้สิทธิ์อะไรที่จะไปคุยกันหรือเปล่าคุณไม่ได้ไปในนามของประเทศ ผมถามว่าคุณ รัฐมนตรีต่างประเทศไทยอ่ะคุณใช้สิทธิ์อะไรใช้อำนาจอะไรที่จะไปค้ำประกันคุณทักษิณใช้ตำแหน่งอะไรคุณเป็นรัฐมนตรีของประชาชนนะและคุณเป็นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณใช้ตำแหน่งหน้าที่ของคุณไปค้ำประกันคุณทักษิณให้ออกไปต่างประเทศได้ไง
ค่ะ ก็ เอ่อ เธอ คุณทักษิณได้ ได้ ได้ประกันวางหลักทรัพย์ไว้ ห้า ห้า ล้าน ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ ขอ สอง วัน คือ สอง กับ สาม แล้วก็ตามเงื่อนไขก็คือเมื่อกลับมาเนี่ยจะต้องรายงานตัวภายใน สาม วัน หลังจากที่กลับมาถึงเมืองไทยแล้ว อะไรอย่างงี้
ผู้แต่ผมเชื่อว่ากลับ
ค่ะ
เงื่อนไขอันนั้นปกติไอ้ห้าล้านเนี่ยกระจอกงอกง่อย
ไม่คือ
ให้ห้าร้อยล้านมันก็วางได้ถ้ามันจะหนีพันล้านมันก็วางได้
คือต้องกลับให้เป็นที่ไว้ใจก่อน
ใช่อันนี้ทดลอง
ทดลอง
อืม
เที่ยวหน้าไปอาจจะต้องพ่วงลูกไปด้วย
เพราะว่า
เมียไปด้วยเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าคดีมันยังไม่แน่ชัดว่าผิดหรือไม่ผิด
ใช่ คดีเขายังอยู่อีก
ถ้าคดีแน่ชัดว่าผิดไม่ผิดมะรืนนี้ตัดสินแล้วเที่ยวนี้อาจจะไม่กลับ
ขอขออีกเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ส่วนคดีของทักษิณก็คือที่ เอ่อ โดนฟ้องเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยมีกำหนดคือไต่สวนพยาน ปากแรกเนี่ย กรกฎาคมนะคะ อันนี้คือคดี หนึ่งร้อยสิบสองของทักษิณ
ก็เนี่ยมีเวลาไง
มันมันไม่ใช่หรอกคดีนั้นยังต้องรอคดีที่ชัดเจนที่สุดอาจจะเข้าเร็วที่สุดคือชั้นสิบสี่
อืม อืม
ไอ้นี่มาไอ้นี่เร็วไอ้
ตอนนี้ศาลฎีกาก็
ไอ้ไอ้นี่เร็วกว่า
ศาลฎีกาก็
ไอ้สอง ไอ้สองสี่หกเนี่ย
ตั้งกรรมการแล้ว
ไปอยู่นอกคุกไม่ขออนุญาตศาลมาก่อน
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้เร็วที่สุด
อ่าแล้วก็ของอุ้งยิงก็เรื่องจริยธรรม
มันเร็วที่สุด
เรื่องที่ดินอันพายซึ่งชัดเจนแล้วว่าตระกูลเนี้ย โกงที่ธรณีสงฆ์ไปหรือเปล่า ในเมื่อคุณก็รู้อยู่อ่ะรู้ชัดอยู่ใช่ไหมคุณไปซื้อได้ยังไงเขาเอามา
ค่ะ อืม อืม
ย้อมแมวกันนั่นแหละ ต้องถามคุณสนอด้วย
เอาง่ายๆนะถ้ากกต.เรื่องยุบพรรคก็ดีนะ บ่หลักฐานไม่มีไอ้ที่ไปพูดเปล่าๆเนี่ยครอบงำพรรคหรือเปล่า
โอ้ กกต. กกต. ยังไม่ ขนาดจังหวัดไหนอะที่เห็นแบบส่งเงินกันเห็น ๆ แล้วมีคนไปแจ้งความ กกต. ยังไม่รู้จะทำอะไรเลยตอนเนี้ย จะทำอะไรหรือเปล่า
ก็เลือกตั้งสสยังไม่เห็นได้ใบแดงอะไรสักคนนึง
เออ ๆ
ผ่านมาปี
เอา
กกต.
กว่าแล้ว
ก็ความผิดมันยังไม่ชัดเจนคุณจะเอาไงแล้ว
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ออกไปก่อน
อืม
ต้องขอโทษกกตเขานะพี่
ค่ะ
อืม
เขาทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
ผมก็ยังไม่รู้ว่ากกต.เนี่ยอำนาจหน้าที่ที่เขียนไว้ในกฎหมายกับที่ปฏิบัติจริงมันตรงกันหรือเปล่า
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วนะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะ ทาง News One ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค
ะ
ขอให้ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บทุกคนนะครับสวัสดีครับ
รับ